ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจและกรรมการปปช.ทุกท่าน เพื่อขอให้ทบทวนมติการไม่รับไต่สวนกรณีเงินตกหล่น500 ล้าน 1,000 ล้านจากกรณีการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ซึ่งผู้พูดเรื่องนี้คือ อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้นซึ่งมีการพูดอย่างชัดเจนบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตาสีตาสามาพูดเป็นเรื่องที่เจ้าพนักงานของรัฐพูด และผมสงสัยว่าทำไมปปช.ถึงเป่าคดีไม่รับ พิจารณาในเรื่องนี้ผมจึงมายื่นขอทบทวนเพราะในกรณีที่นายกอบต.ปลัดเทศบาลหรือข้าราชการบ้านนอกทำผิดท่านยังเอาเป็นเอาตายแต่ทำไมในกรณีนี้เงินจำนวนมากถึง500 ล้าน 1,000 ล้านท่านกลับจะเป่าคดีนี้ทิ้งผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งจึงไปยื่นขอทบทวนโดยด่วนที่สุดขอขอบคุณ